ยี่ห้ออะไรวะวายวัน
แพ็กเกจที่มันมา แพ็กเกจที่มันมา
พี่อดุล ผู้อำนวยการ สำนักงานป้องกันและปราบปราม ยาเสพติดภาค 4 นะครับจังหวัดของตำรวจภูธรนะครับในพื้นที่ ได้มีเพื่อสกัดกั้นและปราบปรามนะครับ ตามนโยบายนะครับของ กองทัพภาคที่ 2 และหน่วยควบคุมทางนุการคือกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ในการสกัดกั้นเป็นผู้ต้องหา1คนนะครับเป็นคนไทยนะครับเป็นชาวไทย พร้อมของกลางเป็นยาเสพติด ประมาณ 100,000 เม็ดนะครับหรือ20 มัดให้
50
50 มัดนะครับพร้อมรถยนต์นะครับที่อยู่ทางด้านขวามือของผมนะครับ เป็นลำเลียงมานะครับ โดยจับกุมได้ในที่เกิดเหตุก็คือวังรีสอร์ท ของอำเภอวังสะพุงซึ่งนำโดยท่านผู้การนะครับท่านก็ได้มาด้วยนะครับในวันนี้นะครับแล้วก็จะมีการสืบสวนขยายผล ต่อไปครับ มีข้อมูลเพิ่มเติม จาก สอบถามนะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับก็ ลำเลียงมาจากพื้นที่จังหวัดหนองคายนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ก็จะทางให้ทางผู้บังคับกองร้อยนะครับที่ได้ติดตามนะครับมาโดยใกล้ชิด
ติดตามกลุ่มกระบวนการนะครับ ซึ่ง เป็นกลุ่มกระบวนการของ เครือข่ายของ นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ประเทศลาวนะครับ แล้วก็กลุ่มเครือข่ายของ คนไทยในพื้นที่จังหวัดหนองคาย นะครับก็สืบทราบว่ามีการ ลักลอบนำยาเข้ามาในประเทศนะครับ เป็นจำนวนมาก แล้วก็มาพัก ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย จากนั้นก็จะ แยกบรรจุนะครับ แล้วก็นำส่ง ให้กับลูกค้าในพื้นที่ตอนในนะครับ ซึ่งยาแต่ละล็อตเนี่ยจะเป็นจำนวนมากนะครับ หลัก 20-30 มัดขึ้นไป นะครับ ในแต่ละจุดนะครับ ก็ได้ทำการติดตามแล้วก็ในเคสนี้ นะครับ กลุ่มผู้ค้าชาวลาวเนี่ยก็ประสานมาทางฝ่ายไทย
การขายไหมครับ
ของกลางล็อตนี้เนี่ยคือพุ่งตรงมาที่อำเภอวังสะพุงเลยครับ ที่เดียวครับ
คือจะมาขายที่จังหวัดเลยเลยใช่ไหมครับ
ครับที่วังสะพุงที่เดียวครับ
ปริมาณในแต่ละล็อตหรือแต่ละเดือน ประเมินได้ไหมครับว่าประมาณสักกี่ แสนล้าน
ก็จากการสืบสวนก็ ยาเสพติดลักลอบมาอย่างน้อยเป็นจำนวน100มัดครับก็จะกระจายในพื้นที่ ชายแดนจังหวัดหนองคายอุดรแล้วก็จังหวัดเลยครับ
แสดงว่า ถ้าสมมติเดือนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีประมาณสัก10 ครั้งได้ไหม แบบนี้
ก็คงไม่ถี่ขนาดนั้นก็ประมาณ 2-3 ครั้งครับล็อตใหญ่ๆครับ
ในพื้นที่ของวังสะพุงหรือทางจังหวัดเลยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วพอเรามีการข่าวอยู่แล้วว่ามันมีกลุ่มหลักๆอยู่เพียงไม่กี่กลุ่ม เมื่อ ต้นเดือนมีนาแล้วก็ทลายไปแล้วเครือข่ายหนึ่งก็ยังเหลืออีกเครือข่ายหนึ่งซึ่งณเวลานี้กำลังสอบสวนขยายผลว่าในเครือข่ายตัวใหม่ที่เข้ามาล็อตเนี้ยมันจะเข้าไปในเชื่อมโยงในเครือข่ายของเครือข่ายไหน ส่วนในเรื่องของแนวทางในเรื่องของการป้องกันก็อย่างที่ท่านผู้ว่าการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2นำเรียนแล้วนะว่าเราจะบูรณาการในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเผ่าทางด้านความมั่นคงของทางฝ่ายทหาร ทางฝ่ายของฝ่ายปกครอง